สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ มาดูกัน 2 ชุดเลยค่ะ
ครับผม
ชุดแรกนี่เป็นการวิเคราะห์น้ำเสียงสั้นๆนะคะ แต่ว่าใช้คำได้แบบโอ้โหเฉียบมาก ส่วนอีกชุดเป็นบันทึกเสียงคุยโทรศัพท์
อืม
ซึ่งเนื้อหานี่ค่อนข้างจะละเอียดหลอนนะคะ เกี่ยวกับการเมือง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมา กลั่นเอาประเด็นสำคัญออกมาดูกันค่ะ ว่าข้อมูลเหล่านี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ น่าสนใจครับ
เรามาเริ่มกันที่แรกก่อนเลยไหมคะ การวิเคราะห์น้ำเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเปรียบเทียบได้แบบเห็นภาพมากๆเลยค่ะ
ครับ บทวิเคราะห์ชิ้นนี้คือเขาใช้คำค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ
ค่ะแรงยังไงคะ
คือเขาเปรียบเทียบน้ำเสียงว่าเหมือนกับการประจบประแจงของสุนัขเจอเจ้าของ ซึ่งก็น่าสนใจนะว่าทำไมถึงเลือกใช้คำเปรียบเทียบที่มันกระแทกใจขนาดนี้
อือหือ
มันไม่ใช่แค่บอกลักษณะเสียงธรรมดา แต่มันเหมือนตีความไปถึงพฤติกรรม หรือว่าเจตนาที่แสดงออกมาทางน้ำเสียงเลยนะครับ
ค่ะ ในบทวิเคราะห์เขียนตรงๆเลยนะคะ บอกว่ามีการวิเคราะห์น้ำเสียงฝ่ายหญิงเปรียบเปรยว่าเหมือนหมาเจอเจ้าของที่ประจบประแจง คือการใช้คำแบบนี้มันเหมือนชี้ชัดเลยว่า ผู้พูดอยู่ในสถานะที่อาจจะดูต่างกว่า หรือว่าพยายามเอาใจมากๆ
ใช่ครับใช่ เป็นการใช้ภาษาที่สื่อเรื่องอำนาจได้รุนแรงเหมือนกันนะ
ก็น่าสนใจว่าบริบทจริงๆคืออะไร แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาเลือกนำเสนอแบบนี้เลย
ครับ การเลือกใช้คำแบบนี้มันก็มุ่งสร้างผลกระทบบางอย่างต่อคนอ่าน คนฟัง ให้เกิดภาพจำที่ชัดเจน
ค่ะ
อาจจะเพื่อตอกย้ำเรื่องความสัมพันธ์เชิงอำนาจ หรืออาจจะกระตุ้นให้ตีความไปในทางที่เขาต้องการก็เป็นกลวิธีทางภาษาอย่างหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ จากเรื่องการตีความน้ำเสียงที่เน้นเรื่องอำนาจ มาดูข้อมูลชิ้นที่2กันบ้าง อันนี้เป็นบทสนทนาที่ เนื้อหาซับซ้อนขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับการเมืองโดยตรงเลย
ครับ
เป็นคลิปเสียงที่ มีการอ้างว่าเป็นเสียงสนทนาระหว่างบุคคลที่เสียงคล้ายนายกไทย กับ บุคคลที่เสียงคล้ายสมเด็จฮุนเซน ผู้นำกัมพูชาณตอนนั้นนะคะ
ครับผม
เนื้อหานี่มีหลายประเด็นมากเลยค่ะ ที่น่าสนใจจริงๆฝ่ายที่เสียงคล้ายนายกไทยอะค่ะ
มีประเด็นไหนบ้างครับ
เขาก็หยิบยกมาหลายเรื่องเลยนะ หลักๆก็คือขอทางกัมพูชาว่าอย่าไปเชื่อแม่ทัพภาค2ของไทย
อ๋อ ครับ
ค่ะเขาบอกว่าเป็นศัตรูพูดเพื่อตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมต้องสื่อสารเรื่องภายในกันแบบนี้
อืม น่าสนใจครับ
แล้วก็มีระบายความรู้สึกด้วยนะคะ เหมือนน้อยใจที่คนไทยมองว่าตัวเองเหมือนเป็นนายกเขมร
ครับ
ถึงขั้นพูดว่าประชาชนไทยส่วนใหญ่ไล่ให้ไปอยู่เขมรเลยแบบนี้ฟังดูเหมือนเป็นการขอความเห็นใจนะคะ
ครับผม ก็เป็นการสื่อสารที่ ค่อนข้างเปิดเผยความรู้สึกนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็นำไปสู่ข้อเรียกร้องหลัก คือต้องการให้เปิดด่านชายแดนทั้งหมดกลับสู่ภาวะปกติค่ะ
อ๋อครับ แล้วทางฝั่งเสียงคล้ายฮุนเซน เขาตอบสนองยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
ทางฝั่งเสียงคล้ายฮุนเซนก็คือเขามีจุดยืนชัดเจนมากนะคะ เขาบอกว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นคนปิดด่านค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นฝ่ายเปิดก่อน กัมพูชาแค่ทำตามไม่ใช่คนเริ่ม
อ๋อ เขามองว่าไทยเป็นคนเริ่มปิดก่อน
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีการพูดถึงความผิดหวังในอดีตด้วย เรื่องการปรับกำลังทหารที่เหมือนกับว่าไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจกันที่อาจจะฝังรากลึกอยู่พอสมควรเลยครับ
ก็ดูเหมือนมีความตึงเครียดเดิมอยู่แล้ว
ครับ แต่ก็ไม่ได้มีแต่การปฏิเสธอย่างเดียวนะครับ เขาก็มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมกลับมาเหมือนกัน
อ๋อ มีข้อเสนอด้วยเหรอคะ
ครับ เขาเสนอว่าถ้าไทยเปิดด่านก่อนนะ กัมพูชาจะยกเลิกคำสั่งห้ามนำเข้าสินค้าเลย โดยเฉพาะพวกผักผลไม้
ค่ะ
เขาบอกว่าภายใน 5 ชั่วโมงอย่างช้า 5 ชั่วโมงเลย
โห เร็วมากนะคะ
ครับ เป็นการยื่นเงื่อนไขที่ชัดเจนมาก แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือ ฝ่ายเสียงคล้ายฮุนเซนเนี่ยบอกว่าได้รับการขอโทษแล้วจากฝ่ายไทย
ค่ะ ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ให้แนวคิดของผู้นำรัฐบาล
อ๋อ ก็เหมือนมีการเคลียร์ความเข้าใจผิดในประเด็นย่อยๆ ไป
ใช่ครับ แต่ก็ยังยืนกรานในเงื่อนไขหลักเรื่องการเปิดด่านอยู่ดี
ฟังดูแล้วเหมือนสถานการณ์มันก็ยังติดล็อกกันอยู่นะคะ จากข้อมูลในคลิปเสียงนี้
ครับผม
คือฝ่ายหนึ่งก็ต้องการให้เปิดด่าน อาจจะเพราะแรงกดดันในประเทศที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ แต่อีกฝ่ายก็ยืนยันว่าคุณต้องเริ่มก่อนนะ เพราะคุณเป็นคนปิด
ใช่ครับ แล้วก็ยังอ้างเรื่องเก่าๆมาเสริมอีก
ใช่ค่ะ มีคำพูดในคลิปที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ฝ่ายนั้นต้องทำก่อน กัมพูชาจะไม่เจรจา
อืม ชัดเจนมากครับ
มันก็แสดงถึงภาวะที่แบบต่างฝ่ายต่างยึดจุดยืนตัวเองแน่นมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
สรุปแล้วการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้ได้ภาพที่น่าสนใจสองด้านเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือการใช้ภาษาที่ค่อนข้างรุนแรง ในการวิเคราะห์น้ำเสียงเพื่อสื่อถึงเรื่องอำนาจ
ครับ
ส่วนอีกด้านก็เป็นบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดทางการเมือง มีข้อเรียกร้อง มีเงื่อนไข การต่อรองที่ดูเหมือนจะยังหาจุดร่วมที่พอใจทั้งสองฝ่ายได้ในตอนนั้นนะคะ
ครับ ประเด็นเหล่านี้มันก็น่าชวนให้คิดต่อนะครับว่านอกจากคำพูดที่เราได้ยินกันเนี่ย
ค่ะ
มันมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ไม่ได้พูดถึงโดยตรงไหม อย่างเช่น แรงกดดันทางการเมืองภายในของแต่ละฝั่ง หรือว่าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์เดิมๆ
อืม ใช่ค่ะ
มันส่งผลต่อท่าทีข้อเรียกร้องที่แสดงออกมามากน้อยแค่ไหน แล้วก็ การสื่อสารในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแบบเนี้ยที่ดูเหมือนจะขาดความไว้วางใจกันอยู่เนี่ย มันจะนำไปสู่ทางออกได้จริง หรือว่าจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีก
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า เบื้องหลังท่าทีแข็งกร้าว หรือการพยายามประนีประนอม มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง
ครับผม ก็น่าติดตามต่อไปครับ